สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันจะมีทั้งเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่น ในเรื่องของลาภทรัพย์ ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ แล้วก็มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ หรือทำตามสิ่งที่คิดสิ่งที่วางแผนเอาไว้ ตามที่ต้องการด้วยนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่โดดเด่นดี มีคนช่วยเหลือสนับสนุน มีคนเกื้อหนุนอยู่รอบข้างนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง มีเรื่องที่จะต้องรอบคอบใส่ใจอยู่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความโชคดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีพฤษภจะโคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนในภพลาภะนะคะ ไปรับตำแหน่งมหาอุจซึ่งแปลว่ายิ่งใหญ่ แปลว่าโดดเด่นนะคะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยเป็นเรือนของดาวพฤหัสและตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในลัคนาของคุณนะคะ การที่ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เขาแลกเรือนกันได้เนี่ยเขาก็จะส่งพลังถึงกันได้ และดาวพฤหัสหมายถึงเรื่องของปัญญาความรู้ หมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ เรื่องของการมีคนช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ส่วนดาวศุกร์มีความหมายถึงเรื่องของการเงิน ความรัก ความสุข ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรื่องของโชคลาภ เรื่องของลาภทรัพย์จะดีและโดดเด่นนะคะ เรื่องของการงานเองก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ที่จะสร้างชื่อเสียง สร้างความโดดเด่น ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของลาภทรัพย์เข้ามาให้กับตัวเองได้ จากเรื่องของการที่สามารถเอาความรู้เอาความสามารถที่มีอยู่นะคะ มาใช้อย่างเต็มที่ หรือถ้าคุณจะใช้ความรู้ใช้ทักษะความสามารถแขนงใหม่ๆ ที่ให้ความสนใจที่เรียนมานะคะ หรือที่กำลังเรียนอยู่ก็ได้ เอามาปรับใช้เอามาต่อยอดในเรื่องของการงาน ก็จะสามารถช่วยสร้างความก้าวหน้า สร้างความโดดเด่นในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในลัคนาของคุณกุมอยู่กับดาวมฤตยู ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นเรื่องของการพลิกแพลง เป็นเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้นวัตกรรม ใช้เทคโนโลยี ใช้แนวคิดใหม่ๆ เข้ามาต่อยอดในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของการงานที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ หรือการงานที่คุณกำลังจะริเริ่มกำลังจะลงมือทำมันถึงจะมีผลสำเร็จที่ดี สร้างผลกำไร สร้างผลประโยชน์ สร้างความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานให้กับคุณได้นะคะ ในแง่ของการงานเอง สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณมุ่งหวัง เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ก็มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย จากคนรอบข้างเป็นอย่างดีด้วยนะคะ เรื่องของการงานทำการงานอะไรออกไปในช่วงเดือนกุมภามีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบรับ ได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมาด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวตัวช่วยอีกดวงหนึ่งของคุณก็คือพระอาทิตย์ ดาวของแสงสว่าง ดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง ดาวของการที่จะมีผู้ใหญ่เจ้านาย คนที่มียศมีอำนาจมากกว่า มาสนับสนุนส่งเสริมมาเป็นลมใต้ปีกมาคอยเกื้อหนุนในเรื่องของการงานให้คุณได้ อยู่ในตำแหน่งที่ดีตลอดทั้งเดือนนะคะ โดยที่ในช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่1ถึง13 กุมภาพันธ์ พระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรอยู่ในภพสุภะซึ่งเป็นภพของโชคลาภความสำเร็จนะคะ ส่งผลให้ในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่น ผู้ใหญ่เจ้านายก็ให้ความสนใจ ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการงานเองก็สามารถที่จะผลักดัน สามารถที่จะต่อยอด สามารถที่จะดำเนินงานตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เนี่ยสนับสนุนมาก ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลัง เรื่องของการงานเองก็ยังเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพกรรมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานของคุณนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์จะเข้าไปกุมอยู่กับดาวพุธและดาวเสาร์นะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณ เป็นเรื่องของการค้าขาย เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรอง เป็นเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถ ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างกำไร สร้างผลประโยชน์ที่ดีให้กับตัวเองนะคะ และพระอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ เป็นคู่ดาวที่โดดเด่นในเรื่องของการเจรจาต่อรอง ในเรื่องของการค้าการขาย แล้วก็ในเรื่องของการตลาด ในเรื่องของการบุกเบิกหน้าที่การงาน สร้างชื่อเสียงสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองด้วยนะคะ ส่วนพระอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุกัน แต่เป็นดาวคู่ธาตุไฟในเรื่องของการงานมันก็เลยจะมีความร้อนแรงนะคะ เรื่องของการที่ผู้ใหญ่เขาจะช่วยเหลือสนับสนุนมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่มันจะเป็นลักษณะที่อาจจะมีเรื่องของการงัดข้อกันบ้างนิดหน่อย หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ผู้ใหญ่เจ้านายเขาถมงานมาให้คุณทำมากขึ้น เรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบดำเนินงานตามเป้าหมายของคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ดาวพุธกับดาวเสาร์เวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน3ดวงเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ จะมีเรื่องของการผลักดันเป้าหมายต่างๆ มีเรื่องของการผลักดันหน้าที่การงาน ด้วยความเข้มแข็งอดทน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเอาดีให้ได้ ที่จะชนะให้ได้นะคะ เพียงแต่การที่พระอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟ เรื่องของการงานก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นทั้ง 100% นะคะ แล้วก็การงานเองก็อาจจะมีจังหวะที่ค่อนข้างรวดเร็วตามสไตล์ของธาตุไฟนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย การงานที่ดี การงานที่โดดเด่น และเหมาะกับดวงชะตาในช่วงกุมภาพันธ์ มักจะเป็นงานระยะสั้น เป็นโครงการระยะสั้นที่รีบทำรีบจบรีบเก็บเงินนะคะ รีบคุยรีบเสนองาน รีบดำเนินงานให้ไว ปิดจ็อบให้ไว เก็บเงินเสร็จแล้วก็ move on ไปต่อกับโครงการหน้าต่อไป ไปต่อกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาคนต่อไป เรื่องของการงานการเงินก็จะยิ่งมีเกณฑ์ดี ยิ่งมีเกณฑ์โดดเด่นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เองเนี่ยเกณฑ์ของการเงินของคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางของการที่จะต้องหมุนเงินค่อนข้างชัดเจนด้วยเหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของดาวอังคารที่เขาโคจรกลับเข้าไปอยู่ในภพการเงินของคุณเขายังคงเดินวิปริตเขายังคงเดินถอยหลังอยู่ในเมื่อดาวที่เดินถอยหลังโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินเนี่ยเรื่องของการเงินมันก็จะมีเรื่องของการหมุนเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีเรื่องของการลงทุนต่อยอดเรื่องของการงานเพิ่มเติม ส่งผลให้เป็นเดือนที่มีเกณฑ์ที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยมีเกณฑ์ที่จะต้องลงทุนในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นเพียงแต่ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็อยากให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มากๆและขอให้เน้นใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ เพราะว่าการที่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์การที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าไปกุมอยู่กับราหูซึ่งอยู่ในภพลาภะ ดาวศุกร์กับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ลุ่มหลงนะคะการที่เขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะซึ่งเป็นภพของโชคลาภเป็นภพของการหาเงินเป็นภพของการรับทรัพย์ทำกำไรสร้างผลประโยชน์สร้างรายได้ให้กับตัวเองเนี่ยก็ต้องพึงระวังไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องได้ง่ายมีเรื่องของอารมณ์ร่วมเข้ามาเกี่ยวข้องได้ง่ายนะคะมันจะมีเกณฑ์ของการที่มองโลกเข้าข้างตัวเองได้ง่ายนะคะดังนั้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการงานต่างๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเงินเป็นการหมุนเงินเป็นการลงทุนต่อยอดการงานหรือเป็นเรื่องของการใช้จ่ายส่วนตัวก็ตามถ้ามันเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญขอให้เน้นใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะเพราะว่าถ้าใช้อารมณ์นำหน้าเนี่ยเกณฑ์ของการที่จะเสียเงินเกินกว่าเหตุเสียเงินเกินกว่าความจำเป็น หรือเรื่องของการที่จะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนมีอยู่นะคะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ก็ขอให้ดูแลตรงจุดนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดาวศุกร์กับราหูที่กุมกันอยู่ในภพลาภะของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคู่ดาวที่น่าจับตามองมากที่สุดของเดือนกุมภาเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นคู่ดาวที่สามารถจะบันดาลโชคลาภทรัพย์สินให้กับคุณได้สามารถที่จะบันดาลโชคลาภความสำเร็จให้กับคุณได้สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยได้งานได้เงินได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามาสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ แต่ต้องให้น้ำหนักไปในเรื่องของดาวศุกร์มากกว่านะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเผลอให้น้ำหนักกับราหูมากเกินไปซึ่งราหูเนี่ยเขาหมายถึงเรื่องของความลุ่มหลงหมายถึงความมัวเมาหมายถึงกิเลสความโลภต่างๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณให้น้ำหนักกับราหูมากเกินไป เสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยงหรือลงทุนในเรื่องที่มันดูแล้วล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม ดูแล้วไม่น่าไว้ใจ หรือในเรื่องของการที่จะต้องการรวยเร็วต้องการที่จะรวยทางลัดดาวคู่นี้จะไม่ให้ค่าเลยนะคะจะไม่ให้โชคคุณเลยบางทีอาจจะให้มาในแง่ของการที่ต้นดีปลายร้ายนะคะอาจจะได้เงินได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงแรกแต่หลังจากช่วงโปรโมชั่นผ่านไปหลังจากช่วงที่เขาให้เงินให้กำไรคุณอย่างงดงามผ่านไปมันก็จะตามมาด้วยปัญหาในเรื่องของกฎหมายคดีความปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของการถูกฉ้อโกงถูกหักหลังมันจะมีตามเข้ามาได้นะคะดังนั้นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะการงานที่มีความสำคัญการงานที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้องพึงระวังให้ดีนะคะเน้นความรอบคอบให้มากแล้วก็ใช้คุณธรรมนำหน้านะคะใช้เรื่องของเหตุผลมากกว่าอารมณ์ใช้สตินำหน้านะคะในเรื่องของการงานถ้าเป็นเรื่องที่มันสีเทาๆเป็นเรื่องที่มันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายหมิ่นเหม่ต่อศีลธรรม หรือเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ สามารถทำให้การงานการเงินของคุณติดลม ทำให้เกิดอาการเหมือนตกจากสวรรค์ได้เลยนะคะดังนั้นในเรื่องของการงานการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยขอให้เน้นความโปร่งใสเน้นความซื่อสัตย์ยุติธรรมเน้นเรื่องของการงานที่มันตรวจสอบได้ไว้ก่อนนะคะจะทำให้เรื่องของการงานการเงินของคุณน่ะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นได้มากกว่าแล้วก็ทำให้เรื่องของการงานการเงินเนี่ยมั่นคงมากกว่าด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนกุมภา ถ้ามีแผลเมื่อไหร่เนี่ย มีโอกาสที่จะมีปัญหาตามมาได้อย่างรวดเร็วอย่างว่องไวเลยด้วยเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการงานการเงินถ้าจะให้ดีไม่ควรที่จะสร้างหนี้สินเพิ่มเติมในช่วงครึ่งปีแรกของปี68นี้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์กับราหูเนี่ยเขาจะกุมกันอยู่ที่ภพลาภะของคุณจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมเลย ดังนั้นในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยก็อยากให้ระมัดระวังรอบคอบให้มากๆนะคะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยขอให้รักษาวินัยการเงินให้เข้มงวดสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าดาวศุกร์กับราหูที่กุมกันอยู่ในภพลาภะของคุณสามารถที่จะทำให้คุณคิดเข้าข้างตัวเองได้มากนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณมองภาพใหญ่เกินความจำเป็นได้ด้วยเหมือนกันนะคะมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการงานการเงินได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานในเรื่องของการตกปากรับคำในเรื่องของการเซ็นสัญญาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็อย่าให้มันรวดเร็วอย่าให้มันว่องไวเกินไปนักนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยควรจะให้เร็วให้ไวเข้าว่าไว้ก่อนจะมีเกณฑ์ที่ดีกว่าแต่ในเรื่องของการเจรจาตกลงในเรื่องของการตัดสินใจต้องเน้นความรอบคอบเป็นหลักขอให้ดูสถานการณ์รอบด้านประเมินสถานการณ์ให้ดีก่อนหาข้อมูลเช็คความถูกต้องของข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เช็คเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆให้มันชัวร์ก่อนนะคะว่ามันแม่นยำถูกต้องแล้ว 100% แล้วค่อยเดินหน้าลุยอย่างเต็มที่ในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายได้อยู่เหมือนกันนะคะก็ขอให้รอบคอบตรงจุดนี้กันไว้มากๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการงานที่มีความเสี่ยงสูง ก็พึงระวังไว้ก่อนจะดีกว่านะคะถ้าเป็นการงานที่คุณประเมินแล้วว่ามันมีความเสี่ยงสูงจนเกินไปเกินกว่าที่คุณจะรับได้ไหวในช่วงนี้เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะคะเพราะว่าอาจจะทำให้มีความเดือดร้อนยุ่งยากในเรื่องของการดำเนินงานแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินตามมาได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาที่จริงแล้วก็เป็นช่วงครึ่งปีแรกของปี68เนี่ยนะคะที่อยากให้ระวังมากๆเลยก็คือเรื่องของมิจฉาชีพเพราะว่าการที่ดาวศุกร์กับราหูกุมกันอยู่ในภพลาภะเนี่ยเรื่องของการที่จะเจอมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงเงินทอง เจอคนเข้ามาแนะนำโครงการแนะนำการเงินการลงทุนแนะนำเรื่องของการงานที่มันดูแล้วเวอร์วังอลังการจนเกินไปออกแนวแชร์ลูกโซ่ออกแนววาดวิมานในอากาศเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะคะเข้ามาติดต่อเข้ามาถึงตัวได้ง่ายแล้วก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะตกหลุมพรางมีโอกาสที่จะเชื่อได้ง่ายด้วยนะคะก็พึงระวังไว้บ้างเพราะว่าพวกนี้เขาจะเอาความโลภเอาความกลัวหรือไม่ก็เอาความรักเนี่ยมาหลอกขายคุณนะคะดังนั้นในเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยก็ขอให้ตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อนนะคะฝึกตอมเอ๊ะกันให้มากๆก่อนเพราะว่ามิจฉาชีพช่วงนี้ก็ปรับตัวกันไวค่อนข้างมากเหลือเกินมีมุกใหม่ๆออกมาหลอกคนกันอยู่ได้เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะท่านที่เป็นสวเนี่ยขอให้พึงระวังให้มากๆนะคะเพราะว่าพวกนี้เขาชอบเล็งเป้าหมายไปที่สวเป็นหลักก่อน ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้โชคลาภเนี่ยเด่นนะคะแต่มักจะไปเด่นในเรื่องของการงานไปเด่นในเรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนมากกว่านะคะอาจจะเป็นเรื่องของการที่ผู้ใหญ่แนะนำเรื่องของการงานการเงินเรื่องของโอกาสดีๆในหน้าที่การงานหรือการรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาให้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เน้นไปที่ความสนุกสนานไว้ก่อนเพราะว่าถ้าคุณทุ่มเทมากเกินไปเนี่ยการที่มีดาวศุกร์กับราหูกุมกันอยู่ในภพลาภะซึ่งเป็นภพของการเสี่ยงโชคเป็นภพของโชคลาภอยู่แล้วมันจะทำให้เพลินง่ายแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นทุ่มเทมากเกินไปโฟกัสเรื่องนี้มากเกินไปจะกลายเป็นได้ไม่คุ้มเสียหรือว่าเสียมากกว่าได้นะคะแล้วการที่ดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเนี่ยโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่เพราะความเพลิดเพลินในด้านนี้ก็มีสูงอยู่เหมือนกันนะคะดังนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็เบาๆกันสักหน่อยนะคะ ส่วนเลขนำโชคในเดือนกุมภาก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับงานใหม่โครงการใหม่ที่กำลังจับอยู่ในช่วงนี้นะคะหรือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่คุณทำงานด้วยเป็นประจำในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หลักๆแล้วก็อย่างระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากรถยนต์จากการเดินทางอุบัติเหตุจากไฟ ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก อุบัติเหตุจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุจากน้ำนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวของอุบัติเหตุนะคะ แล้วเขาก็เป็นดาวธาตุลม เดือนกุมภานี้เขาอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีธาตุลม แล้วเขาก็ยังโคจรวิปริตอยู่ยังคงเดินถอยหลังอยู่นะคะ ดังนั้นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวกับยานพาหนะ เกี่ยวกับความเร็ว ก็ขอให้เน้นเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆด้วยนะคะ จะขับรถขับราจะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เน้นเรื่องของความปลอดภัยกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของการเมาไม่ขับกันให้มากๆด้วย เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาก็มีโอกาสที่จะเกิดความเดือดร้อน เกิดอุบัติเหตุจากเรื่องของอบายมุขของมึนเมาได้อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฟืนไฟเนี่ยช่วงเดือนกุมภาก็เป็นช่วงที่ธาตุไฟแรงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์กับดาวเสาร์จะโคจรมากุมกันอยู่ในภพกรรมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานของคุณ จะมาส่องแสงอยู่กลางกระหม่อมของคุณเลย แล้วพระอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟอยู่แล้ว มันทำให้มีความร้อนแรงขึ้น ทั้งในแง่ของการงานการตัดสินใจ ในแง่ของอารมณ์ที่มันจะมีความร้อน มีความก้าวร้าวมากขึ้นด้วย อันนี้ก็อยากให้ระวังเรื่องของอารมณ์กันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่หัวร้อนง่าย สปาร์กง่าย จุดติดง่าย ในเรื่องของการเดินทางต่างๆ ก็ให้ความใส่ใจรอบคอบในเรื่องของการเดินทางกันไว้สักนิดหนึ่ง มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยก็มีเกณฑ์เลือดตกยางออกได้อยู่นะคะ ระวังจะมีเรื่องมีราว มีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิด หรือคนที่เจอกันเป็นประจำทุกวัน หรืออาจจะเป็นคนที่เจอกันบนท้องถนนก็ได้นะคะ ก็ขอให้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้มากๆ แล้วก็เน้นเรื่องของอารมณ์นะคะ ใจร่มๆใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่ง ในส่วนของไฟเนี่ย พระอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟ เรื่องของฟืนไฟก็ต้องให้ความใส่ใจระมัดระวังให้มากๆด้วยนะคะ แล้วยิ่งเขามาอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นราศีธาตุลมเนี่ยเขาก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารที่อยู่ในราศีธาตุลมในราศีมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของฟืนไฟ ถ้ามีสะเก็ดไฟขึ้นมาอาจจะลาม แล้วอาจจะกลายเป็นเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นขอให้เน้นเรื่องของฟืนไฟกันให้มากๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเดินทางทางน้ำเนี่ยก็ระวังกันไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่า ลมก็สามารถล่มเรือได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเดินทางทางน้ำถ้าช่วงไหนที่คลื่นลมแรงๆก็เน้นความปลอดภัยกันให้มากๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ช่วงเดือนกุมภานี้ก็ขอให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกี่ยวข้องกับลมนะคะ ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มันมากับลมมากับฝุ่น โรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ แพ้อากาศ โรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ดูแลโรคที่มันเกี่ยวข้องกับกระดูก กล้ามเนื้อ ฟัน ข้อต่อ ไขข้อนะคะ จะเดินจะเหินจะขึ้นลงบันไดก็ใช้ความระมัดระวังรอบคอบกันนิดนึง ระวังจะตกจากบันไดหรือตกจากที่สูงกันได้นะคะ แล้วก็อยากให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง ลมในท้อง ท้องอืด อาหารไม่ย่อย เรื่องของลำไส้ เรื่องของช่องท้องส่วนล่าง ก็ดูแลใส่ใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนไม่โสดคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องใส่ใจต้องดูแลกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ เน้นเรื่องของความสามัคคีในครอบครัวเน้นเรื่องของทีมเวิร์กในบ้านเน้นเรื่องของความเป็นครอบครัวหรือจะเน้นเรื่องของลูกก็ได้นะคะเพราะว่าการที่ดาวศุกร์กับราหูเขากุมกันอยู่ในภพลาภะเนี่ยเรื่องของความรักต้องดูแลให้ดีกันสักนิดหนึ่งนะคะมันจะมีเกณฑ์ของการรักมากหวงมากอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่อาจจะมีคนภายนอกมีมือที่3หรือมีเรื่องจากเพศตรงข้ามเข้ามาสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเสียเงินเสียทองหรือตัวคุณเองกับคู่ครองของคุณอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะดังนั้นก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของชีวิตคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ครอบครัวให้ดีนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีโลก2ใบช่วงเดือนกุมภานี้ถ้าจะให้ดีก็หาเวลาไปเคลียร์นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่เรื่องมันจะแดงออกมานะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายทั้งในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้จากเรื่องของมือที่3จากเรื่องของโลกใบที่2นี้นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าโลกใบที่2เขาจะไม่อยากอยู่เบื้องหลังอีกแล้วอยากจะออกมาอยู่ข้างหน้าบ้างแล้วนะคะ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้ามีคนที่คุยอยู่ด้วย เล่นเกมยาวไปก่อนเลยนะคะในเรื่องของความรักยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เป็นช่วงที่ถ้าเล่นเกมยาวได้เล่นเกมยาวไปก่อนศึกษานิสัยใจคอดูว่าเข้ากันได้แค่ไหนยังไงไปก่อนเลยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังมีเกณฑ์ของการที่จะถูกหลอกลวงความรักถูกหลอกลวงเงินทองได้ง่ายอยู่ แล้วก็มีเกณฑ์ของการกินน้ำใต้ศอกได้อยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะกลายเป็นมือที่2มือที่3ของคนอื่นเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะหรือบางครั้งเนี่ยรู้ตัวแล้วก็เต็มใจที่จะเข้าไปเป็นมือที่2ของเขาเกณฑ์นี้มันมีอยู่ในช่วงเดือนกุมภานะคะดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะเล่นเกมยาวต่อไปก่อนหรือถ้าจะให้ดีหันไปโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินก่อนช่วงนี้จะมีเกณฑ์ดีกว่ามากเลยนะคะเพราะว่าถ้าไปโฟกัสในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองเกินกว่าเหตุมีเกณฑ์ที่จะต้องไปเปย์เขาด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภานี้ถือศีล5ข้อกาเมไว้ก่อนจะดีกับตัวคุณเองดีกับเรื่องของการงานแล้วก็ดีกับเงินทองในกระเป๋าของคุณด้วยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่หวังในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะสิ่งใดที่ทำแล้วเป็นประโยชน์โพดผลต่อตัวคุณเองต่อคนรอบข้างเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจทุกประการนะคะบุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ